โอเคครับ หลังจากที่เราตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ เราก็จะประกอบกลับไป นะฮะ เราก็จะประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ ทุกอย่างยังปกติดีนะครับ โอเค ไม่มีอะไรเสียหายนะฮะ เข็มแทงชนวนก็ยังปกตินะครับ แรงรีคอยเมื่อสักครู่ก็ประมาณ เท่ากับลูก9ทั่วไปนะครับ ลูกโดดก็ถือว่ารีคอย ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ยังได้อยู่ แต่มีปัญหาเรื่อง ปลอกบวมนะครับ ไม่สามารถเคลียร์ได้ทันทีนะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะสไลด์ช้าไปนิดนึง แต่ก็ ถ้าสไลด์เร็วกว่านั้น เดี๋ยวต้องลองดูนะต่อไปนะครับ แต่ว่า ก็ ปกติก็ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะต่อไปว่ามันจะบวมหรือไม่นะครับ ตอนนี้เราจะประกอบกลับไป เพื่อที่จะ ยิงนะต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคละเราถอยเข้ามาพร้อมกันนะครับ โอเค ถอยเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ หมุนเกลียวล็อก ให้แน่นนะครับ แล้วก็เคลียร์ปืน ทดสอบระบบ ลั่นไกเช็คลั่นไกซะก่อนนะครับ โอเค แล้วก็จะ เคลียร์ปืนนะครับ โอเค ไม่มีกระสุนนะครับ โอเค เคลียร์นะครับ ไม่มีกระสุน โอเคนะครับ ปืนทำงานปกตินะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ ยิงอีกนัดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์บั้งไฟล้าน Channel ด้วยกันนะครับ ทดสอบ กระสุนลูกโดดนะครับ ลูก slug นะครับ เมื่อกี้เรายิงไปก็ติดปลอกนะครับ คลิปเมื่อกี้นะครับ คลิปที่ผ่านมาก็ ไม่สามารถที่จะเคลียร์ ปลอกกระสุนออกจากลำกล้องได้ เนื่องจากปลอกบวมนะครับ ในช่วงที่กระสุนผ่านลำกล้องไป ปลอก ก็ยังร้อนอยู่นะฮะ เกิดการบวมของ ปลอกนะครับ ติดอยู่ที่ รังเพลิงนะครับ ไม่สามารถเคลียร์ออกมาได้ ทิ้งไว้สักครู่นะครับ ปลอกก็คลายตัวเย็นนะครับ ก็สามารถเคลียร์ได้ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะยิงไปที่ ระยะ 20 เมตรนะครับ 20-25 เมตรประมาณนี้นะครับ ใช้ลูก bullet นะครับ กระสุนนะครับนัดละประมาณ 50 บาท เราจะยิงไปที่เหล็กเพจเหล็กนะครับหนา 5 มิลนะครับในระยะประมาณ 25 เมตรโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป้านะครับ เราจะยิงมาที่เพจเหล็กตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่า ลูกสลักลูกโดดลูกซองเบอร์ 12 จะทำอะไรเพจที่หนามีความหนา 5 มิลได้หรือไม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับเราจะยิงอีกนัดหนึ่งนะครับไปที่เป้าตรงนั้นนะครับประมาณ 20-25 เมตรนะครับประมาณนั้นได้ปืน คอมมานโด 8.6 นะครับลำกล้อง 8.6 โอเค เราจะทำการทดสอบว่าหัวกระสุนจะออกมาในรูปแบบไหนจะสามารถทำ รอยแผ่นเพจ 5 มิลได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เคลียร์ช้านะฮะแต่ว่า ปกติแล้วถ้าเป็นกระสุนชนิดอื่นก็ ตอนนี้เข้ามาดูใกล้ๆครับ ตอนนี้ ก็ อาจจะเกิด การบวมของปลอกนะครับก็ไม่เป็นผลดีกับปืนนะครับถ้า ปลอกบวมบ่อยๆ ลูกโดดน่าจะมีปัญหา เพราะว่าลูกอ่ะมันจะ รีดไปกับลำกล้องเลยนะครับมันจะทำให้ปลอกที่ ปลอกกระสุนปืนขยายตัวแล้วก็ติดอยู่ในลำกล้องนะครับ เนื่องจากลูกโดดเนี่ยเป็นลูกที่มีขนาดเท่ากับลำกล้องเลย มันก็จะรีดปลอกทำให้ปลอกติดอยู่ในรังเพลิงนะครับในระหว่างที่ร้อนก็ตอนนี้ก็จะรอให้ปืน ปลอกกระสุนปืน คลายตัวก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ยังแน่นปกตินะครับ แน่นปกติไม่ขยับไม่ขยื่นนะฮะโอเค แล้วใครมีเทคนิคการยิงลูกโดดแล้วเคลียร์ เร็วแล้วหรือว่าปลอกติดหรือไม่ติดอะฮะคอมเมนต์แนะนำด้วยนะครับ พอดีตอนนี้ก็ จะทิ้งไว้ให้มันเย็นนะฮะคลายตัว ส่วนลูกก้าวลูกอะไรปกตินะครับเคลียร์ได้ปกติ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป้านะครับ ที่แผ่นเพจ โอเคนะครับ สภาพเมื่อกี้ ก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะแรงมากนะฮะ ก็เป็นรอยเพจตรงนี้เป็นรอยกระแทกเข้าไป ตามมุมเหมือนได้รับแรงกระแทกนะครับ ส่วนแผ่นเพจเองก็ นี่นะครับเป็นรอยนะครับ รอยกระแทก ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก็บุ๋มเข้าไปนะครับ บุ๋มเข้าไปทำให้แผ่นหักเลยนะครับ แผ่นมีองศาที่หักเพี้ยนไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ความ ผิดรูปของเหล็กเป็นยังไงบ้างนะครับก็ถึงขนาดงออย่างนี้เลยนะครับ ถึงขนาดงออย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าแรงนะครับ นี่นะฮะ เป็นหลุมเข้าไปนะครับ ค่อนข้างที่จะ ทำให้เหล็กหนาขนาดนี้ ยุบตัวลงไปได้ก็ถือว่า น่ากลัวนะครับ ก็หลังจากที่เราทิ้งไว้เมื่อกี้นะครับสักครู่นะครับ เราก็จะทำการเคลียร์ก่อนนะครับ
มันเห็นกระบะ
ยังติดอยู่นะฮะก็น่าจะ เข้ามาดูใกล้ๆครับ ก็น่าจะ ลูกที่วิ่งออกไปน่าจะทำให้ ปลอกรีดติดอยู่กับ ตัวรังเพลิงเลยนะครับ ตอนนี้ก็ โอ เคครับออกมาเรียบร้อยนะครับ โอเคเคลียร์ไม่มีกระสุนนะครับ โอเคปืนปลอดภัย ก็ นี่นะฮะ กระสุน ที่วิ่งผ่านนะครับอยู่ในรังเพลิงเกิดอาการรีดปอกติด ในรังเพลิงนะครับติดในลำกล้อง ติดในรังเพลิงและเคลียร์ไม่ได้นะครับ ก็เป็นกระสุน ลูกโดดนะครับ เนื่องจากลูกโดดเองก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะ ฟิตกับตัวปลอกและก็รีดลูกไปในลักษณะที่ผ่านลำกล้องไปนะครับ ปลอกเองก็จะขยายตัวตอนที่ลูกโดดเนี่ยฮะวิ่งผ่านลำกล้องออกไปทำให้ปลอกขยายตัวและติดอยู่ในรังเพลิงนะครับเคลียร์ออกไม่ได้นะครับ ก็ทิ้งไว้สักครู่นะครับประมาณ ไม่เกิน5นาทีนะครับก็มาเคลียร์นะครับก็ออกได้นะครับปลอกมันคลายตัวมันเย็นยุบตัวนะครับ โอเคครับใครมีคำแนะนำ ในจุดนี้หรือว่าจุดไหนก็ฝาก ติชมแนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ บั้งไฟล้าน Channel ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ